เดียว LGDY จัสเมนเก็บกดมาเรียบร้อยประมูลแชมป์
เรียบร้อย และกดให้เฮ้ย
แฟดเข้าไปบอสเซนฉีกมาแล้วบอกได้พี่บูผมจัดการให้บอสเซนซ้ำเลนไปสวิสโซโดนซ้ำไปเหมือนกันแล้วเรียบร้อยเปิดประมูลยิงฟรีอีสปอร์ตหมดตีเลย
เดียว conaxy ขวามือลงทุนออกวงออกไปยิงนะสำหรับ conaxy ครับแล้วเป็น buriram united
วงเฉยเลยครับ
แล้วเรียบร้อย double แชมป์เข้ามาเฉยๆ
อ้าว
ง่ายๆเลยนะฮะ3 kill สำหรับบุรีรัมย์
ดีแล้วครับชาร์เปอร์ครับแล้วดูครับตีน้อยมายิงฟรีรุ่นน็อกคอนเนซี่ไปถ้า kill feed แม่นก็รู้ว่าอยู่คนเดียวแล้วตีน้อยเจ็บครับแต่ว่าไม่ปั๊มแต่ปาระเบิดลอดเข้าไป กระทบแล้วไฟเข้าไปเผาตีน้อยเก็บคอนเนซี่จากเกมไปและเรียบร้อยแม็กโซนัทเก็บ eaddy บุรีรัมย์จบ10เดินต่อมาคิว500น็อกวงไปแล้วครับแล้วยิงฟรียังไม่ยิงวอตริก้ายังไม่ยิงแล้วลูดมาจังหวะนี้น็อกไปแล้วปู่ชิวไปน็อกสวิสโซได้ครับแล้วคิว500ตายวงไป
พยายามรอยิงพร้อมกันเรียบร้อยฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ไฮสกิหรือเปล่าเป็นปูชิวเก็บสวิสโซไปแล้วเลยอยู่นะครับ165
อุ้ยแล้วตองเคลั่นมาแล้วตองเคบอกแฮปแฮปแฮปเรียบร้อยครับดูสเต็ปของตองเคเฉียบเหลือเกินเก็บ
ตอนเคก็ไม่เสี่ยงที่จะเอาครับไม่ฝืนแล้วเขาส่องลงไปเห็นฮะเฮ้ย1165ทำอะไรเพื่อนวิ่งโล่งๆแบบนี้ตองเคนับในใจแล้วยิงเรียบ
เฮ้ย เรียบร้อยครับนับในใจ just moment ส่งมาเนื่องไม่ติดเก้าอี้แล้วผมบอกเลยทูโรโบเก็บเลยวิดีโอจะเกมไปแล้วเจนไปน็อกทูโรโบได้แล้วยิงมาลอสโตสตีลคิวแล้วลอสโตยิงตัวปิวๆแล้วนอนมาหัวโพ
โอ้ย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  หัวว้าว
ลอสโตส่งไปเม็ดเดียว headshot แล้วไปสารขึ้นสวรรค์
เปลี่ยนสโคปก่อนไหมตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนและสคูณ3มั่นใจอยู่แล้วเขาสวนกลับมาเจ็บแล้วจะน็อกเอาตรงนี้เหลือ 20 เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหลงมาลุ้นแล้วยิงฟรีจัดสวรรค์ยิงไปแล้วลูดไป headshot น็อกเจนไปเอาดิครับ
โอ้
LGDY เหลือ2คนตอนนี้
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับแชมป์แรกของเพอร์มูดจะมาแล้วฮะตรงนี้
เตรียมตัวนะแฮชแท็กมอน yoshiminburi ได้เลยลอซาโตยิงฟรีลอซาโตโอ้โหยังไม่น็อกลอซาโตฉีกแล้วครับมั่นใจแล้วลอซาโตเดินมาแต่ต้องไม่ประมาทนะผมบอกก่อนนะ
ในวันที่ม่อนหมดศรัทธาฮะตรงนี้
ครับ เรายังคงมีศรัทธากับพวกมูดอยู่เสมอ
มา
แล้วระเบิดไล่เข้าไปแนบซีเจ็บหนักวิ่งเข้ามาหลบใน smoke แล้วจัสเมนได้แต้มจากเจนไประดมปาไฟใส่เข้าไปใน smoke ลอซานโตสเขาเหลือคนเดียว LGDY จัสเมนเก็บกดมาเรียบร้อยประมูลแชมป์
เรียบร้อย และกดให้ LGDY
eaddy เดินต่อ eaddy เดินมา eaddy ถึงตัวแล้วมอเตอร์ไซค์ใครตรงนี้เรียบร้อย eaddy น็อกลอซานโตสเก็บลอซานโตสจากเกมไปโซเฟีย
Just Moment ตัดกลับมาที่ DXG ฮะ
DXG ขับรถสวดมนต์เข้ามาในวงฟิลลี่มาเรียบร้อยที่ครับของเขา headshot โฟกัสตกรถแล้วเบสจังหวะนี้ไม่ต้องลองเคได้แล้วโฟกัสตกซ้ำมาจากเกมจาก AX 11116ดันนะท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
แล้วออกมาวัดเลยครับฟิลลี่ออกมาวัดเลยเรียบร้อยจัสโมเมนต์ครับน็อกโรนอนไปแล้วพี่พาซูซูไปน็อกขี้คามูคาวล็อกกี้จิมจัสโมเมนต์ไปเก็บ2คนรวดครับจากโรนอนและขี้คามูคาว
โอ้ย สโคปไปที่เป้าเดียวกันนะครับทำให้จังหวะออกบ้านมาสามารถช่วยกันยิงได้เรียบร้อยฮะฟลัดครับยอมตายวงไปเลยไม่ให้แต้ม
น็อกกิฟซี่แดนเจอร์ไปครับแล้วเขาตีกันเองแบบนี้ดีนะครับเพราะว่ามูจะเป็นมือที่3นะท่านผู้ชมครับบอสเซนรอจังหวะอยู่แล้วมีแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเต็มตัวฮะบอสเซนแล้วเบิร์ดลูกนี้เก็บเอ็กซ์กอนออกจากเกม
แล้วเขามีแฟดมาเราก็แจกออปชั่นสวนไปล็อกกี้จิมล็อกกี้จิมลูดมาขึ้น damage ไปด้วยล็อกกี้จิมมันไม่เจอคนจะบอสเซนลากกูสามารถนอนก่อนแล้วตัดมาจากสเวนน็อกได้แต่โดนเทน็อกจากเรนมาเหมือนกันแล้วดูจ็อกกี้จิมไปน็อกเรนได้แล้วบอสล็อกกี้จิมเอาหน่อยบอสเซนยิงช่วยหน่อยแล้วแฟดเข้าไปบอสเซนฉีกมาแล้วบอกได้พี่บูผมจัดการให้บอสเซนซ้ำเลนไปสวิสโซโดนซ้ำไปเหมือนกันแล้วเรียบร้อยเปิร์เปอร์มูดยิงฟรีอีสปอร์ตหมดตีเลย
เฮ้ย
อีกตรงนี้ก็เฉียบเฉียบมาแล้วขาดแน่นัดเดียว แล้วแม่รถมันกระโดดออกมาตรงนี้เรียบร้อยเสร็จสุรบีครับท่านผู้ชมครับ timing bad
โอ้โห ไปรีวิวแพทริกกับแมดด็อกตายวงไปหมดแล้วครับแองเจลอาริแอน
โอ้ แล้วขยับขึ้นมาจังหวะนี้แต่ว่าตัดให้ดูตรงนี้ก่อนครับแม็กซ์นัทมาอีกรอบหนึ่งแล้วแม็กซ์นัทขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงน็อกไปไม่น็อกและโดนบอสเซนยิงมาครับ
โอ้ย แล้วจุนจังหวะนี้เป็นน็อกเจนฟอร์ดได้แล้วจุนครับ double kill ครับดูครับชิบิลิกับเจนฟอร์ดไปจุนยังคงโหดมือนะเมื่อกี้เนี่ยตีน้อยนี่คิมซีวะยังคงโหดร้ายอยู่นะครับผมบอกเลยว่ากำลังยิงได้เฉียบคมทีเดียวแล้วมาแจมเซอร์เบลัสมาแจมและเรียบร้อยบราซิลน็อกคิมซีวะไปตีน้อยขาวมอบไหมมอบ
มอบแล้วฮะแบบนี้แน่นอนมอบและไฮสกิเห็นแล้วครับเก็บตีน้อยไปครับสำหรับชาร์เปอร์นี่
โอ้
godmiao เพราะพวกเขาก็อยู่ในวงเหมือนกัน แล้วขึ้นมาจังหวะนี้ conaxy ครับไปน็อกได้1คนขึ้นมาและ
อุ้ย
conaxy double kill มาจังหวะนี้กลับมาแล้วครับสำหรับโคนักยิงข้ามฟากกันไปก็จริงนะแล้วดูสุรบีครับโดย eaddy ยิงมานะฮะแล้วเรียบร้อยครับผมนะฮะสำหรับ eaddy น็อกสุรบีและซ้ำออกจากมาเหลือคนเดียวแล้ววัดหัวกันอยู่ครับสำหรับตองเคแล้วดูครับตองเคโนด้ายังไง conaxy ก็มาโนด้าก็มา conaxy ก็มาแล้วเหลือตองเคคนเดียว conaxy ขวามือลงทุนออกวงออกไปยิงนะสำหรับ conaxy ครับแล้วเป็น Buriram united Esports
สู้บ้างบอกมาจะเฮ้ยปีนขึ้นไปก่อนไฮสกิจะไปน็อกโลนอนของฟิลลี่ได้เฮ้ยยังแล้วตัดมาโซโลซี่มาเจ้านี้ไฮสกิไปดับเบิลไปดรอปแล้วด้านหลังมาเจนฟอร์สเจ้านี้เป็นน็อกมีพาซูซูเขาแล้วแน่เป็นน็อกแอมยูมานะเจนฟอร์สเจ้านี้เก็บมีพาซูซูจะเก็บแล้วหลังเหินมาตรงนี้อาจินบอทเรียบร้อยเมจิกอีสปอร์ตอาจินบอทฮะ
โอ้ย กิฟฟี่แดเจอร์มาเรียบร้อยระเบิดไปเก็บกิฟฟี่แดเจอร์มาแล้วครับ
โอ้ ใช่กันเอ็กซ์กอนเอ็กซ์กอนขอใส่ SLR คูณ4 SLR คูณ4ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย
นัดสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับผม headshot เจนฟอร์ดครับผม
กระโดดกลางอากาศนิดๆนะเมื่อกี้ผมบอกเลยหัวหลิมหลิมมาคอขาดไป
และ eaddy ครับตรงนี้ได้ยิงฟรีๆมาแต่ว่าระยะทางมันไกลนิดนึงครับและเคาะมาจังหวะนี้เหมือน trading ไว้และโซโลซี่ไปน็อก
GDY มีปัญหาโดนหลังเข้าหน้าก็มี แล้วเบอร์มูใช้จังหวะนี้ครับบอสเซนเดินนำเข้ามาจะประกบเป็นแซนด์วิชแล้วบอสเซนนี่ครับน็อกแนมซีไม่ได้บอสเซนโดนเทน็อกมาจากจูนอย่างคมจังหวะนี้บอสเซนโดนน็อกไปคานถอยหลังคานถอยหลังเราสโตนบอกผมก็คมเหมือนกันแต่เจนไปน็อกล็อกกี้จิมไปแล้วเราสโตนน็อกได้แล้วลองเคนระเบิดเก็บแนมซีจะเก็บไปแล้วเจนไปน็อกเราสโตน
โอ้ย นะฮะตรงนี้ดิวิชั่น X เดินไปไถมาแล้วเก็บนี่ออกไปแล้ว1คนนะฮะและลองเคระเบิดไฟไปน็อกใส่ที่คามูคาวมาแล้วแจม
เรียบร้อยโอ้โหยิงเป็น
อินไซด์ไปน็อกใส่โฟกัสเข้ามาและซับอินไซด์เอ้าเรียบร้อยแบบนี้หาย2นะท่านผู้ชมครับแล้วดู
เอ้า ใช่เอ้า แล้วน็อกวงอีกหนึ่ง double น็อกวงไปครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับอินไซด์เก็บไปคิว500ไปครับแล้วเนวตายวงเฉยเลยครับ
แล้วเรียบร้อย double แชมป์เข้ามาเฉยๆง่ายๆเลยนะฮะ3
เอ้า
kill สำหรับบุรีรัมย์ครับท่านผู้ชมครับ